สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับกบนะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันไม้นิดหน่อยนะครับ นะครับเผื่อได้แพ็คเพิ่มนะครับจะ เห็นบุ้งว่าจะแพ็คไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับ ที่ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ สวัสดีพี่ๆนะ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสีของเรานะครับ ผม บ่ายสองโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ ผมเพิ่งทำน้ำจิ้มหมักหมูเสร็จนะครับก็เลยมาลงคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ กลัวจะไม่ทันเวลานะครับว่าจะออกไปร้านแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะครับ นะครับเลยมาลงนิดหน่อยนะครับ มาลงไข่ นะครับ ชัดไหมครับ แดดอะแดด อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใบยาวนะครับสวยมากนะครับ ทรงใบดกมากนะครับเป็นลูกไม้ใบยาวนะครับลูกไม้นะครับ นี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสีของเราด้วยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับสวยๆนะครับ แต่มีหลายต้นแหละ แต่ต้นนี้แต่รู้ป้ายสวยนะครับป้ายสวย หนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับ วันนี้มาแบ่งนิดแบ่งปันนะครับนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ ออกดอกแล้วนะครับนี่สวยๆเดือนมีนานะครับเดือนมีนาร้อยเดียวนะครับเดือนมีนานะครับฟอร์มใหญ่อย่างนี้ร้อยเดียวนะครับ นี่นะครับเดือนมีนานะครับสวยมากนะครับ เดือนมีนานะครับแบ่งไม้เก่าๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า ไม้ที่อัพกระถางไว้ลงขายยังยังฟอร์มมันยังไม่ได้นะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับช่วงนี้ต้องขายแต่ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับถึงจะสวยนะครับถึงไม่ลูกค้าสวยเลยนะครับ อันนี้เดือนมีนานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเดือนมีนาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ น้ำเมืองนนท์นะครับด่างสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มีสองกระถางนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับกระถางที่สองครับด่างสวยๆนะครับ เอาไปที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับด่างสวยๆอย่างนี้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบนะครับต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นที่สองสวยเหมือนกันทั้งสองต้นนะครับเนี่ย สวยจริงนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับ น้ำเมืองนนท์นะครับแดดก็แรง วันนี้มีแดด ครับร้อยยี่สิบนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับ วันนี้คลิปอาจจะไม่ยาวมากเท่าไหร่ นะครับไม่ยาวไม่น่าจะยาวหรอกเพราะว่า จะไปร้านนะพอดี ตอนแรกบุ้งบอกว่ายังไม่ต้องลงก็ได้ผม กลัวลูกค้ารอชมอยู่นะครับ <laughs> โวเคโนนะครับโวเคโนต้นนี้ด่างสวยมากโวเคโนต้นนี้ด่างสวยมากนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยบาท โวเคโนนะครับด่างสวยมากกับต้นนี้ นี่นะ ด่างสวยมากนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับโวเคโนนะครับโวเคโนหนึ่งร้อยบาท เนี่ย ใครได้ไปแล้วนะครับสวยมากนะครับเป็นใบหอกที่ดกมากครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองใบแล้วสองสี่หกแปด เนี่ยเล็กๆเนี่ยสิบสองใบแล้วนะเนี่ย นะครับแบ่งกันนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ให้ราคาพิเศษ นะครับ เอาไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยลูกไม้ใบหอกนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับแบ่งที่หนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับพิเศษพิเศษให้นะครับ หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ สวยๆเนี่ย ดกนะครับใบดกจริงๆสองสี่หกแปดสิบต้นนี้สิบใบนะครับสวยมาก นะครับสวยมากนะครับลูกไม้ใบหอกครับสวยมากนะครับเลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยนะครับเลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยนะครับย้ำเลยนะครับเลี้ยงนอกตู้สวยมากนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะครับ ขุมทองนะครับขุมทองมีสี่ต้นนะครับวันนี้ขุมทองมีสี่ต้นนะครับรอบที่แล้วสี่ต้นหมดไปแล้วนี่ผมเรียงใหม่ ขุมทองนะครับแบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับขุมทองสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับขุมทองสวยๆอย่างนี้นะครับเอาไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับขุมทองนะครับสวยๆเลย เนี่ยสวยๆเลยนะครับขุมทองนะครับแบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีสี่กระถางนะครับมีสี่กระถางนะครับ นี่นะครับ ขุมทองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท เศรษฐีเงินล้านนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับมีสี่กระถางนะครับเรียงใหม่สี่กระถางเหมือนเดิมนะครับกระถางละหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับเศรษฐีเงินล้านป้ายสวยๆนะครับ นี่นะครับใหญ่ๆป้ายสวยๆแดดก็ส่อง แดดส่อง เศรษฐีเงินล้านนะครับก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับให้หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนี่สวยๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นวู นะครับ โวเคโนตัวนี้ก็ด่างสวยนะหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ราคาดีมามากนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับกระถางละ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับมีสามกระถางนะครับดารานพรัตน์นะครับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ มีสามกระถางนะครับ ไปแบ่งไม้แลต้นเล็กสักสองต้นไหมครับ นะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ สวัสดีนะครับลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีของเรานะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้คือเจ้าสาว เจ้าสาวนะ เอฟ มา เอฟ มา เอฟ มาเลยสวยๆเลยเพิ่งไป เอฟ มาวันนี้ ได้มาสามกระถางสวยๆเลย อันนี้เป็นบอนที่ลงประกวดเมื่อวาน บอลก่อนนครปฐมนะครับ อ่าเทพสายลุงนะครับต้นนี้นะครับได้รางวัลที่เก้านะครับ ต้นนี้เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับต้นนี้ขอที่เจ็ดร้อยรวมส่ง มณีเมฆขลานะครับก็เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับเรื่องที่แปด ดารุมะนะครับดารุมะสวยๆที่สามนะครับดารุมะ สองพันแปดนะครับสองพันแปดสวยๆใหญ่ๆนะ ตู้ไหนนะ ตู้นี้เนี่ยเลย จะแบ่งปันนะครับ อุ้ย กระเด็น โอ้โหสวยว่ะ แบ่งนะครับรัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์กระถางนี้แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทพอ รัศมีจันทร์นะครับผมแบ่งต้นนี้ให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรัศมีจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจอมแม่เขานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูจอมแม่เขาอันนี้รัศมีจันทร์นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ แบ่งให้ราคาพิเศษ เดี๋ยวหาไม่เจอ ต้องขยับไม้ก่อน รัศมีจันทร์นะครับ อันนี้คือ นิยมไทยด่างนะครับนิยมไทยด่างกระถางนี้ รอบที่แล้วผมแบ่งไปเท่าไหร่ นิยมไทยด่างนะครับกระถางนี้ขอสองร้อยบาทสองร้อยบาท นิยมไทยด่างนะครับ มีใครอยากได้มิโดริไหม มิโดริมีสามกระถาง สองกระถาง เป็นบอนป้ายเหลืองสวยๆนะครับมิโดริเอาไปที่ร้อยห้าสิบนะครับมิโดรินะครับร้อยห้าสิบบาท นี่ครับรัศมีจันทร์สามร้อยห้าสิบนิยมไทยด่างสองร้อย มิโดริร้อยห้าสิบนะครับ ใครอยากได้อะไรนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว จะแบ่งอะไร สวยๆ เดตินี่เดตินี่สวยนะตัวเนี้ยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทเดตินี่ สวยๆ ใครอยากไปเลี้ยงเล็กๆนะครับนี่ปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงขอร้อยเดียวนะครับปีศาจแดงขอร้อยเดียวนะครับมันจะแบ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้รัศมีจันทร์นะครับสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมจะพาไปดูจอมแม่เขาเพราะว่าผมผ่าตั้งแต่เล็ก นะครับ ผมผ่าตั้งแต่เขายังเล็กแล้วผมมาตั้งใหม่ นะครับ ผ่าแล้วก็เอามาตั้งนะครับ นี่นะครับรัศมีจันทร์นะครับต้นแม่เขานะครับ นี่รัศมีจันทร์ต้นแม่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เอฟมา อันนี้ต้นแม่ต้นเมื่อกี้นะครับ สวยๆนะครับไม้กระถางกำลังจะสวยนะครับ นี่เป็นไม้ที่ตั้งครับไม้กำลังจะตั้งไม้ผมยังไม่ได้ขึ้นฟอร์มเยอะนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสี ผมว่าจะแบ่งแทนใจอะแต่ ผมยังหาไม่เจอต้นเล็กแทนใจ อันนี้เจอ ต้นนี้คือแทนใจนะครับ แทนใจต้นนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางสีนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นพี่พี่เขานะครับ ต้นพี่พี่จากแม่เดียวกันนะครับแต่ต้นพี่พี่เขาจะเป็นไม้หน่อ อ่านี่นะครับแทนใจนะครับ สวยมาก นี่นะครับ แทนใจนะครับผมสวยมากครับเนี่ย นี่แทนใจนะครับสวยมากเลยนะครับ แทนใจนะครับแบ่งกระถางเล็กนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาท นะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับอันนี้ก็รุ่นพี่เขานะครับแทนใจนะครับสวยมากเลยนะครับแทนใจดูกระดูกเขาชัดไหม นี่ แทนใจนะครับแทนใจ เอาไว้กับพี่เขาดีกว่าเดี๋ยวหาไม่เจอ ร้อยห้าสิบนะครับแทนใจร้อยห้าสิบนะครับ จะแบ่งอะไร มันเป็นไม้สิทธิ์ของที่สวนนะยังไม่ได้แบ่งเดี๋ยวก่อน อันนี้อะไรทำไมสวยจัง อืม สวยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ขายนะ สี่ร้อย ไอ้บุ้งร้องเนี่ยสี่ร้อยนะครับไม้อยู่ในกระถางแปดนะครับ สี่ร้อยนะครับไอ้บุ้งร้องเนี่ย ได้ไหมวะสี่ร้อยได้เลย ไอ้บุ้งร้องเนี่ยเอาสี่ร้อยนะครับพิเศษนะครับไลน์นี้นะครับใครดูจบนะครับจะได้รับต้นนี้สี่ร้อยบาทนะครับผม ไม้อยู่ในกระถางแปดนะครับ ฉัตรธินกรนะครับฉัตรธินกรนะครับ นะครับ วันนี้ก็ลงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไปด้วยนะครับ เพื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับเราจะได้เจอกันนะครับผม นะครับเราจะได้เจอกันนะครับ นะครับทักอ่าเด้งขึ้นเลยนี่ เกสรกุมลิน สวยๆพันสองต้นนี้ให้พิเศษพันสองใหญ่ๆเกสรนะพันสองนะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นะครับสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ